ทันข่าวชาวใต้วันนี้ข้าวแรกไปแลกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็ได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาฟื้นฟูบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลค่ะเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเนื่องในวันจักรี 6 เมษายน 2567 ค่ะ แรกว่านี้ค่ะที่สนามนาเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะก็ได้มีพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาฟื้นฟูบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์โดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดผู้แทนกองทัพภาคที่4มณฑลทหารบกที่41องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลนครศรีธรรมราชปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา904ประชาชนจิตอาสารวมไปถึงมีผู้แทนหน่วยงานภาคีเครือข่ายผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่เข้ารวมกิจกรรมนี้กันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
ค่ะในโอกาสนี้ค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านก็บอกว่าการจัดกิจกรรมจิตอาสาฟื้นฟูบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ค่ะก็เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และก็เนื่องในวันจักรี 6 เมษายน 2567 ค่ะเป็นการดำเนินกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์รวมถึงให้ถูกภาคส่วนเนี่ยค่ะได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมพัฒนาชุมชนรวมกับปรับปรุงภูมิทัศน์ค่ะให้มีความสะอาดร่มรื่นอยู่ตลอดนะคะเนื่องในวันสำคัญของชาติไทยน้อมรำลึกถึงพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ค่ะที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประเทศชาติอย่างยิ่งและก็เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการประกอบพิธีพลีกรรมและพิธีพุทธาภิเษกนาม พระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพี่ออมเขาก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ค่ะ อืม
ทั้งหมดนี้6บ่อเลยค่ะก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดหน้าพระลานแล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดเสมาเมืองบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดเสมาชัยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดประตูข้าวแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ห้วยเข้ามหาชัยแล้วก็แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ห้วยปากนาคาราชค่ะ
โอ้มีไล่บอนะคะ
ค่ะ6บ่อก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะในการฟื้นฟูพัฒนาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้คงอยู่กับชาวนครศรีธรรมราชต่อไปค่ะ
ค่ะ